นี้จะได้ลงใน
เอาละครับลงแล้วครับ
ช่องทาง TikTok นะครับ
ครั้งแรกครับ
สุดยอดเลยครับสวยงามครับสวยงามข้าวเหลืองอร่ามนะครับ
ครับลม
นำทีมโดยท่านผู้อำนวยการท่านรองผู้อำนวยการและก็คณะกรรมการบริหารนะครับ
พระเจ้า เจ้าใหญ่
กิจกรรมในวันนี้นะครับจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าไม่ได้รับความเมตตาและก็ด้วยวิสัยทัศน์ของท่านผู้อำนวยการเองนะครับที่อยากจะอนุรักษ์นะครับประเพณีอันดีงามให้คงอยู่กับบุคลากรชาวพระศรีมหาโพธิ์นะครับ
เปิดงานเรียบร้อยแล้วเนาะ
ปีนี้นะครับทางหัวหน้าอุดมก็ จัดเขาเรียกว่า ทำพื้นที่ตรงนี้ให้เป็นจุดเช็คอินได้ดีมากนะครับมีหัวหน่อยมีหัวหน่อยนั่น
ครับ ถ้าไปอยู่ในพื้นที่ชุมชนนะครับคนที่มองมานะครับเขาก็จะอนุมานได้ว่า
สวยงาม
อีกหนึ่งการทำนานี้ก็คือการลงแขกเกี่ยวข้าวนะครับถ้ามีคนเยอะขนาดนี้นะครับเพราะถ้าด้วย รายได้เศรษฐานะของ เกษตรกรนะครับก็จะไม่มีคนเยอะขนาดนี้นะครับ
ครับผม
จะมีอยู่สองประเด็นที่ถ้าใครขับรถมาหรือว่าเดินทางมาผ่านพบเห็นเขาก็จะบอกว่า เถ้าแก่ร้านนี้คือจ้างคนมาเกี่ยวข้าวเยอะมากหรือไม่ก็เป็นการลงแขกเกี่ยวข้าวครับ แจกทองครับแจกทอง
อนุมานได้ว่าค่าขายข้าวไม่พอค่าเกี่ยวนะครับ
ครับ
ท่านท่านพอ
อย่างน้อยก็คนละสามร้อยห้าสิบทานอาหารด้วยนะฮะ
ครับ ซึ่งในกิจกรรมในปีนี้นะครับก็จะเห็นได้ว่าด้วยความตั้งใจของหัวหน้าอุดมแล้วก็ทีมงานนะครับก็ได้เนรมิตนะครับพื้นที่แปลงนาสาธิตนะครับในปีนี้ก็มีจุดเช็คอินในหลายจุดนะครับไม่ว่าชิงช้า ชิงช้ารอรักนะครับสองตัวแล้วก็มีบริเวณต้นไผ่นะครับที่อุดมไปด้วยหน่อไม้จริงนะครับปีนี้
อะไร ของจริงฮะไม่ได้ปักเนี่ย
ครับปีที่แล้วมีการ ซื้อที่ตลาดเจริญศรีนะครับมาปักไว้แต่ปีนี้รดน้ำพรวนดินนะครับหน่อไม้เกิดนะครับถ้าสมมติว่าเก็บไปประกอบอาหารก็ได้แกงหม้อใหญ่เลยนะครับแล้วก็วันนี้ต้องขอบคุณนะครับท่านประธานออมทรัพย์นะครับชุดที่สี่สิบแปดนะครับท่านสุรเชษฐ์หัสดีนะครับให้เกียรติมาเกี่ยวข้าวนะครับที่บ้านของท่านท่านไม่เกี่ยวนะครับท่านจ้างรถเอาครับ <laughs> บรรยากาศก็ ร่มรื่นนะครับในวันนี้อย่างที่ทุกท่านได้ สัมผัสนะครับลมที่มากับแสงแดดแดดวันนี้เป็นแดดที่อบอุ่นนะครับเป็นแดดที่มีแต่ความเย็นสบายนะครับ ด้านหลังของท่านก็จะเป็นต้นต้นอะไรพ่อต้นสำสาหรือว่าต้นราชพฤกษ์ใช่ไหมครับ
เขียวหมดแล้ว
จามจุรีเออแมนแมนแมนหลงหลงหลง
ต้นจามจุรีนะฮะ
ครับบริเวณพื้นที่ตรงนี้นะครับ ขณะที่เกี่ยวข้าวก็จะได้รับ ฟังเสียงเพลงเพราะๆนะครับถ้าเป็นสมัยก่อนบ้านไหนที่มีฐานะหน่อยก็จะซื้อ
วิทยุทรานซิ
วิทยุนะครับ
เปิดเพลงบ่ได้
ทรานซิสเตอร์
ทรานซิสเตอร์นะครับฟัง
ติด
เอเอ็มเอฟ
ติดอยู่
เอ็ม นะครับในช่วงเช้าก็จะฟังเพลงนะครับคลื่น
วัด
เก้าสิบห้าจุดสองห้า นะครับถ้าช่วงบ่ายมาก็จะฟังนิยายนะครับของคณะเกศทิพย์นะครับ
ครับ
ถ้าใครเกิดทันนะครับท่านจะได้ฟังนิยายของคณะเกศทิพย์นะครับ มีคนจะมีคนพากย์อยู่สองหรือสามคนนะครับ แต่จะมีน้ำเสียงที่หลากหลายนะครับ
นั่นครับ
ทั้งตัวโกงทั้งนางเอกทั้งตัวพ่อตัวแม่แล้วก็ตัวผู้ร้ายนะครับ
ครับคณะเกียรติทิพย์นะฮะ <laughs> คณะเกศทิพย์ขอเชิญ
โดน โดน
Test test.
ผู้บ่าวให้เงาๆตัวน้องมารอบ่รู้ตัวน้องบ่เจ้าคือต่อสละรอรอรอเดี๋ยวบางคน